ก่อนถ่ายจริงๆมายก็ปรึกษากับทางควานช้างค่ะจากพี่ๆที่สุรินทร์เนอะแล้วก็ถามจากแบบผู้รู้ที่อยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนบอกว่าจริงๆ คือถ้าในมุมควานช้างเขาก็นั่งนั่งงาช้างเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่าทางนี้ทางนั้นมายก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ แล้วก็เข้าใจในในในการแบบตักเตือนของทุกๆคนนะคะก็หนูก็น้อมรับค่ะ ก็คือหลังจากนี้ก็คือเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ถ้าคนอยากจะไปทำตามเยอะๆเนอะในภาพนั้นอะไรเงี้ยค่ะ พี่ๆเขาเป็นคนแนะนำให้นั่งวันนั้นก็เลยแบบ แต่ว่าเขาบอกว่าทางนี้ทางนั้นก็คือต้องอยู่ภายใต้การดูแลของควานช้าง เพราะว่าถ้าน้องช้างที่ดุอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีการเกิดอันตรายได้ ไม่คิดจริงๆว่าว่าออกไปแล้วจะเกิดแบบว่ามีกระแสอย่างนั้นนะคะอะไรอย่าง วาเลนไทน์
วาเลนไทน์ ของเราหวานแค่ไหน
วาเลนไทน์ของเราเอาจริงๆ เหมือนวันปกติค่ะเอาจริงๆคือสำหรับสำหรับไมค์คือเราแบบ เราก็เหมือนอยู่คุยกันไปทานข้าวกันปกติจริงๆ อาจจะมีคอนเทนต์บ้างนิดหน่อยให้ทุกคนได้เห็นแบบน่ารักน่ารักแต่ว่าในความจริงก็คือต่างคนต่างทำงานอยู่เลยค่ะวาเลนไทน์ใช่
มันต่างจากปีแรกๆยังไงบ้าง
อาจจะปีแรกๆก็คือ มันอาจจะเรารู้แล้วไงว่าคนของเราเป็นยังไงปีนี้เราก็คือเอาดอกไม้ยื่นให้เลยถ้ามีใครเห็นแล้วก็ <laughs> ที่เราทำคอนเทนต์บนรถอ่ะ
คอนเทนต์ในรถอะเนาะเออ
คือหนึ่งช่อเป็นช่อเดียวที่ได้รับวาเลนไทน์ค่ะอ่าก็จริงๆก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็เป็นอะไรสนุกสนุกค่ะจริงๆก็รู้สึกว่า เราไม่ได้คาดหวังกันเนอะเหมือนทำทุกวันให้ดีที่สุดซึ่งทุกวันนี้หมายว่าเราเราอยู่ด้วยกันด้วยความแบบโอเคเราไม่มีปัญหากันหรือมีอะไรแบบเวลามีปัญหาก็ช่วยกันแก้ปัญหาไปเป็นที่ปรึกษาที่ดีเหมือนเป็นเพื่อนไปด้วยอะไรเงี้ยหมายว่าโอเคค่ะอืม
มันรู้สึกไงบ้างเอาชีวิตจริงมาทำคอนเทนต์นะคนรู้สึกว่า happy ยิ้มไม่ได้กันว่าอ๋อนี่คือไลฟ์สไตล์เราจริง
ไม่เชื่อว่าอย่างคลิปนั้นก็น่าจะตรงใจกับหลายๆคน เพราะว่าไมค์ก็ตามอ่านทุกคอมเมนต์แบบทุกช่องทางทุกคนก็จะมาบอกว่าเหมือนคู่เราเลย แล้วก็แอบเห็นเขาแท็กไปหาแบบว่าแฟนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องจริง ซึ่งผู้ชายบางคนเขาอาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆ คือการที่เขาไม่ได้แสดงออกหรือว่ามีอะไรให้มันไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้รักเนอะบางทีมันอาจจะรู้สึกแบบบางทีเรารู้กันสองคนแหละในเรื่องความใส่ใจอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งตัวอย่างของผู้หญิงที่เราอาจจะแบบไม่ต้องคาดหวังเรามีความสุขไปด้วยตัวเอง แล้วก็ให้เขาทำอย่างนั้นให้กับเราแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอย่างบางคนรู้สึกว่ามันต้องหวือหวามันต้องแบบเวอร์สำหรับมายมองนี้ยังไงบ้าง
ใช่ไหมคะ สำหรับมายหมายว่าอาจจะเป็นเรื่องของอายุของเราด้วยมั้งเอาจริงๆปีนี้สามสิบห้าแล้วค่ะก็รู้สึกว่าเราก็มองระยะยาวมารู้สึกว่าการที่เราใส่ใจกันในทุกๆวันนะมันดีกว่าการที่เราจะไปคาดหวังหรือว่าบางทีเราเราคาดหวังแล้วเราไม่ได้รับมันก็จะรู้สึกผิดหวังเนอะอย่างมายมายรู้สึกว่าทำทุกวันให้มันเต็มที่แล้วก็ บางอย่างที่มันสำคัญกว่าคำพูดอะไรเงี้ยคือการกระทำในวันที่มันมีปัญหา มันไม่ใช่วันที่แบบเรามีความสุขอะไรเงี้ยซึ่งมายรู้สึกว่าทุกวันนี้มันก็เป็นกราฟที่ค่อนข้างไปเรื่อยๆค่ะ
อ่ะแต่สำหรับพี่การสามารถทำให้ได้ไหม
พี่งานสามารถ
สำหรับผู้ชายแมนๆอย่างพี่การผู้ชายผู้ชายอะ ความรุ่ม
ความหวือหวาเหรอ
ความซึนซึนเออ
มีแต่ความคาดไม่ถึงไหมว่า
ยังไงยังไงมันมีอันไหนที่รู้สึกว่าไม่น่าเชื่อ
บางทีอย่างแบบว่าเวลางานสำคัญหรือในใน part ของการทำงานอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะคอย support อยู่ข้างหลังแบบพี่การจะอาจจะเป็นคนที่แนวแมนมากๆเขาก็จะไม่ได้เป็นเวลาเขาปลอบหรือเวลาที่เขาจะแบบให้กำลังใจอ่ะมันอาจจะไม่ได้มาใน part ที่ในการแบบโอ้แต่ว่าเขาจะเป็นเหมือนทำให้เราเข้มแข็งขึ้นอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่ามันจะทำให้เราสามารถแบบผ่านปัญหาได้ในการที่เห็นมุมมองที่โตขึ้นมากกว่าค่ะ
ไม่ได้ใช้คำหวาน
ใช่ไม่ไม่ค่อยมีเลยค่ะบางทีก็จะเป็นคำแบบแมนๆด้วยซ้ำแต่บางทีมันทำให้เรารู้สึกว่าเออฮึบแต่ทุกคำที่พูดคือมันเป็นความจริงอะไรเงี้ยที่เหมือนเขาผ่านประสบการณ์ในการทำงานหรืออะไรอย่างงี้มาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แต่กลับกันคือส่วนตัวเราเองมีอะไรมอบให้เขาบ้างไหมครับในวันพิเศษ
อย่างไม่หรอกค่ะเราอาจจะมอบแบบ บางทีอาจจะทำงานเครียดเจอเราเขาก็อาจจะรู้สึกว่าอะไรเนี่ย <laughs> ก็อาจจะมอบแบบ รอยยิ้มเสียงหัวเราะให้อะไรเงี้ยหรือบางทีการทำคอนเทนต์นะหมายว่าบางทีเหมือนเขาก็จะไม่เต็มใจแต่ว่าบางทีอยู่ในหน้าสถานการณ์มันก็มีความสนุก
เออ
บีบ
ไง
แต่เขาก็ทำให้หมดนะ
บังคับเหรอบีบบังคับเหรอ
นี่ขนาดเขาไม่เต็มใจแต่เขาทำให้ทุก
เออ
แต่เขา acting เก่งนะใช่
อย่างเลย
เออเขาเล่นสม
ไหมคะ
ทำงานแสดงเหรอ
บทบาทนะ
ไม่ก็ไม่ทราบต้องไปถามเพราะว่ารู้ป่าวคะส่วนใหญ่คืออย่างละหนึ่ง take คือพี่การเขาจะไม่ได้แบบเหมือนเราอะคือไมค์ก็ต้องแบบคิดว่าไมค์ต้องทำอะไรเพราะว่าถ้าผ่าน take นั้นไปแล้วไมค์ไม่ได้ไมค์ก็จะอดได้เหมือนกันอะไรเงี้ยหนูก็จะแบบ
อ่าอย่างจริงๆพอเขาทำคอนเทนต์เราด้วยความเต็มใจเขาหรือว่าเราคนจะมองว่าไม่บังคับเขารู้บอกเพราะว่าเมื่อก่อนพี่การไม่ใช่คนอย่างนี้ไง
ค่ะ ใช่ก็ก็บังคับจนแต่พอบังคับบ่อยๆเราก็อาจจะเป็นสิ่งที่เคยชินแล้วทำด้วยความสมยอมหรือเปล่า
เอา สรุปก็คือสมยอม
<laughs> ค่ะ
สมยอม
เข้าร่วม
อืมอืมก็เข้าร่วมนิดหน่อยมีมีติ๊กถูกบ้างมีมีไม่ไม่ผ่านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออย่างคอนเทนต์วันวาเลนไทน์เขามีต่อต้านไหมพี่มายว่า
ก็มีอะไรนะทำอะไรแต่ก็หลังๆคือมาจะมีการดีลคือสาวๆเอาไปใช้ได้คือเราอาจต้องมีการตกลงสำหรับผู้ชายแบบว่าที่เขาอาจจะไม่ค่อยชอบว่ามี reference ให้เขาเลยแล้วคุณทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะแต่หนูอะให้คะแนนเขาในการในการ acting หนูว่ามัน
ร่วมช่วยกันเหรอ
หนูว่าเขา acting เก่งกว่าหนูอีกซึ่งบางทีพอเขาเก่งเราก็เซอร์ไพรส์เราก็แบบเหมือนมันพอมันมีอารมณ์ร่วมอ่ะคนดูก็จะเห็นว่าแบบ
อ่า
คือตอนที่หนูโยนดอกไม้ไปหนูก็ไม่คิดว่าพอกลับไปดูกล้องเขาจะทำหน้าแบบ เออเป็นงานอยู่เป็นอย่างงี้ค่ะเออ
เออสมเป็นมิสทูท่านหนึ่งแล้ว
ได้แล้วค่ะสำเร็จสำเร็จค่ะเออ
พอแบบนี้มันเหมือนกับว่าเราจะกลัวไหมว่าแบบเขาจะแสดงออกทางด้านความหวานหรือความรักน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
เออหวานสุดของเขายังไง
สรุปไม่มีความหวานจริงๆพี่ๆก็ หวานก็อาจจะเป็นคือแค่หนูรู้สึกว่าบางทีหมายอาจจะเป็นคนไม่ได้คาดหวังมากแล้วบางทีแค่รู้สึกว่าเขายอมทำคอนเทนต์กับเราแล้วก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
นั่นก็คือที่สุดของเขาแล้ว
ใช่ค่ะ <laughs> แล้วพาไปกินของอร่อยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเค
ถ้าแต่เราเป็นผู้หญิงอะ แต่เราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องคาดหวังว่าผู้ชายจะต้องหวาน แบบ
ใส่ใจ
ไม่เลยหนูอาจจะเป็นผู้หญิงที่แปลกหรือเปล่าเพราะว่าดูรู้สึกว่า ใส่ใจใช่เขาเขาใส่ใจในอาจจะเป็นมุมในเรื่องของใส่ใจดีกว่ามันอาจจะไม่ได้หวานด้วยสิ่งของหรือวัตถุแต่ว่าเป็นเรื่องของใส่ใจหรือการแบบแค่ถามแล้วว่าทำงานวันนี้แบบเป็นยังไงแบบอาจจะไม่เชิงคำว่าเหนื่อยไหมด้วยซ้ำแต่เหมือนเป็นการถามภาพรวมซึ่งเรารู้ว่าอันเนี้ยคือความใส่ใจและความเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องชุดไทยของเราด้วย
เอาชุดไทย
เออเป็นยังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราอ่านทุกคอมเมนต์ไหม
ค่ะ อ่านอยู่ค่ะจริงๆก็อ่านแล้วก็คือจริงๆตอนเกิดขึ้นตอนแรกก็ก็ตกใจเพราะว่าเดี๋ยวต้องแบบเจตนาแรกของหนูที่ไปคือเหมือนว่ารู้สึกว่าเราอ่ะก็มี
เออ
plan ที่อยากจะไปสุรินทร์อยู่แล้วซึ่งช่วงนั้นเป็นเทรนด์ชุดไทยพอดีเนอะเราก็เลยโอเคไปเตรียมชุดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไปทำคอนเทนต์ค่ะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมันมีช็อตที่นั่งตรงงาช้างใช่ไหมคะแต่ว่าก่อนถ่ายจริงๆมายก็คือเราอ่ะก็เป็นคนค่อนข้างแบบเราเคยเจอเรื่องดราม่ามาบ้างเนอะในเรื่องการทำคอนเทนต์แล้วก็พยายามคิดอย่างรอบคอบแล้วแล้วก็จริงๆอย่างไมค์ก็มีการปรึกษากับทางควานช้างค่ะจากพี่ๆที่สุรินทร์เนอะแล้วก็ถามจากแบบผู้รู้ที่อยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนบอกว่าจริงๆ คือถ้าในมุมควานช้างเขาก็นั่งนั่งงาช้างเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าทางนี้ทางนั้นไมค์ก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะแล้วก็เข้าใจในในในการแบบตักเตือนของทุกๆคนนะคะก็หนูก็น้อมรับค่ะก็คือ หลังจากนี้ก็คือเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีถ้าคนอยากจะไปทำตามเยอะๆเนอะในภาพนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็
ในมุมในมุมของที่มายถามควานช้างว่าสามารถที่นั่ง
ค่ะ อืม
นั่งได้ไหม
ที่งาเขาได้ไหมเขาว่ายังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆ คือถ้าเป็นคนที่เป็นควานช้างเขาก็ทุกคนที่พี่จะบอกว่านั่งได้คือจริงๆเขาว่าเป็นคนแนะนำแบบว่านั่งไหมอะไรอย่างเงี้ยด้วยซ้ำเพราะตอนแรกไมค์คิดว่าจะไปถ่ายกับน้องช้างเฉยๆจริงๆเรามีแบบไปอาบน้ำให้ช้างอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะยังไม่ได้ตัดคลิปลงพี่ๆเขาเป็นคนแนะนำให้นั่งวันนั้นก็เลยแบบแต่ว่าเขาบอกว่าทางนี้ทางนั้นก็คือต้องอยู่ภายใต้การดูแลของควานช้างเพราะว่าถ้าน้องช้างที่ดุอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีการเกิดอันตรายได้อืม
เพราะอย่างไรคนชินแค่นั่งแค่งู
ใช่ค่ะ
เออเออเพราะว่าคนก็รู้สึกว่าไปนั่งบนกวาไปนั่งบนงาเขาอะเหมือนเป็นการทรมานเขาเพราะด้วยความที่มันงอกออกมาเป็นผักอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มายรู้สึกยังไงกับการที่คนแบบ
งา โอ้เหมือนก็คือก่อนที่ไม้ขึ้นนะไม้ก็ถามพี่เขาว่าน้องจะหนักไหมเพราะว่าเราก็รู้สึกเหมือนกันตอนแรกคือไม้ถามถามย้ำพี่ควานช้างจริงๆค่ะแล้วก็พี่เขาก็บอกว่าไม่เหมือนแบบว่าควานช้างเหมือนเขาเขานั่งน้องกันเป็นปกติอะค่ะเราก็รับข้อมูลมาในจุดนั้นตรงนั้นแล้วก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราก็ไม่
จะเจ็บไหม
ไม่คิดจริงๆว่าว่าออกไปแล้วจะเกิดแบบว่ามีกระแสอย่างนั้นนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งจริงๆเราก็เตรียมแบบว่าเราก็ป้องกันดราม่ามาแล้วด้วย
ป้องกันแล้วเพราะว่าไม่ถามไม่ไม่ถามแบบถามแบบมั่นใจเลยแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่เราไม่สามารถนั่งน้องได้ทุกตัวต้องเลือกตัวที่ควานช้างเขาฝึกมาแล้วก็เชื่องค่ะเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดอันตรายได้แต่เหมือนเขาบอกว่าน้องไม่เจ็บแต่อันนี้มันก็เราก็ไม่ทราบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชื่อง ก็คือมายก็น้อมรับกับสิ่งที่คนคอมเมนต์มาแต่มายรู้สึกไงบ้างว่าอะไรอะไร
น้อมรับน้อมรับค่ะก็
พอเราทำ
อะไรก็เกิดกับมาย
พอเราทำเอออะไร
คอนเทนต์อะไร ก็ไม่ เออ
หนูก็ ตอนแรกก็ตอนแรกเราก็มีนอยนิดนึงเนอะหนูก็แบบส่งไปถามแบบคือพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นน่ะหนูก็ทักไปถามที่สุรินทร์อีกรอบนึงว่าแบบพี่ๆว่ามันโอเคจริงๆใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยหนูหนูเครียดหนูเห็นคนคอมเมนต์เขาก็บอกว่าน้องมายจริงๆนั่งได้อะไรเงี้ยแบบเราก็มีถามแบบเพื่อนๆที่เขามีญาติอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เป็นไรค่ะแปลว่ายังมีคน ให้ความสนใจเราอยู่เนอะก็ อย่างน้อยก็อยากให้มองเป็นในภาพของ จริงๆเราตั้งใจที่อยากจะไปทำคอนเทนต์แบบหลายๆจังหวัดในเมืองไทยจริงๆมันก็แบบมีไทยไปอุดรไปสุรินทร์แล้วนี่เดี๋ยวกำลังจะไปแบบลำพูนเชียงใหม่อะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะช่วยผลักดันการท่องเที่ยวไทยในปีนี้ใช่อยากไปนำเสนอในภาพดีๆในมุมมองดีๆแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็
โปรโมท อืม
ขอโทษแล้วก็น้อมรับแล้วต่อไปก็จะพยายคือมันก็เหมือนเป็นการแก้ตัวมันขอโทษอีกแล้วแต่ยังไงก็
เออ
ค่ะก็จะระมัดระวังมากขึ้นค่ะ
ไม่ไม่เสียใจไหมเวลาเราทำคอนเทนต์อะไรแบบพอมันเกิดเหตุการณ์ดราม่าอย่างเงี้ยหลังต่อหลังจากเนี้ยไปมันจะกล้าทำไหม
พอเป็นเราอ่ะ
หนูก็ หนูเชื่อว่าทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอมันมันไม่มีทางที่อะไรจะมีด้านเดียวหรอกแม้ว่าสมมติว่า คนเรามันมีหลากหลายความเห็นนะซึ่งไมค์ก็รู้สึกว่าเราน้อมรับแต่เราเราอาจจะรู้อยู่ที่ตัวเราว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันมันมันไม่กระทบถึงใครหรือว่ามันมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนค่ะน้อยไหมก็ ก็ไม่ค่ะก็อ่านมีอ่านบ้างแหละนิดๆหน่อยๆแต่ก็สุดท้ายเหมือนเราก็ ต้องข้ามเดินในบางจุดเพราะว่าถ้าเราแคร์ทุกอย่างเราก็จะกลายเป็นแบบว่าไม่มีความสุขแล้วจริงๆหนูอาจจะเป็นคนโชคดีเป็นคนแบบ เป็นคนค่อนข้างมองโลกในแง่บวกอะไรเงี้ยค่ะก็จะไม่ค่อยเก็บมาคิด
อืมอืมถ้าไปเราถึงใจกล้าอ่านเพราะปกติบางคนถ้าเจอดราม่ามันก็ต้องมีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ
คือไม่รู้สึกว่าแบบบางทีการถูกติหรือการมีคำแนะนำคือบางอย่างที่เราอ่านอะมันทำให้เรามานั่งคิดแล้วรู้สึกว่าเออถ้ามันจริงอะเราก็แก้ไขให้ตัวเราดีขึ้นสิแล้วก็ฟังทุกคนเพราะว่าบางทีเราอาจจะคิดในมุมมองเราเราเชื่อแค่ตัวเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรือแค่คนรอบตัวซึ่งบางทีการที่มองในมุมกว้างแล้วทำให้เราเห็นข้อบกพร่องหรือว่าข้อไม่ดีของตัวเราแล้วเรามาทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นมันมันก็ดีค่ะหมายว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมหลังจากนี้ไปถ้าทำคอนเทนต์โปรโมทแต่ละจังหวัดมันต้องเตรียมหาข้อมูลเพิ่มเติมยังไงหรือว่าเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ หาก็จริงๆพยายามหาข้อมูลส่วนใหญ่เวลาไม่ไปมันก็จะเหมือนไปหาแบบว่าพี่ๆหาแบบเพื่อนๆที่เป็นคนจังหวัดนั้นที่เขาจะมีแบบใครที่แบบเป็นผู้รู้หรือเป็นแบบ คนที่ให้ข้อมูลเราได้ถูกต้องอะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่มันก็จะรับข้อมูลตรงนั้นมาก่อนที่จะมาเล่าอยู่แล้วใช่คนพื้นที่อะไรเงี้ยก็จะระมัดระวังมากขึ้นถ้าเรื่องไหนที่มันเป็นเรื่องแบบค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะอืม